ปฏิฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิรภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาระโภภวันตุเมมิเตปาหูหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายาวิรัตโยวิระโกนยังวิระหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิระอิตโยพุทธสามานีมนะพุทธสัสสะโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพระพาหาหาลือลือ พ่อแม่แล้วก็เจ้าภาพ โกเว ตั้งจิตอธิษฐานขอพรโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขด้วย พระชัยมงคลและตายายเจ้าที่เจ้าทาง
ในครอบครัวนี้ มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้ว่าตามนะครับ สิโรเม ภูมิเทวานัง สรณังคัจฉามิ ติถังวา นิสินนังวาสยานังวาอารัติวาปตัง ครับเตรียมกาวแล้วก็โอ้กาวนี้ต้องเป็นกาวร้อนครับผมอย่างนี้อยู่ไหมฮะ ทานหนาหนา
ดูตาตาช้างโต๊ะสีฟ้ากลมมา
ไม่ทันแล้วแกะไม่ทันแล้ว กาวนี้เนี่ย
แล้วก็เอาพิงข้างหลังนะครับผม
ยัดจะไป
จะได้ ป้องกันลมด้วย
ปิดหลังเลย
ครับแล้วมาเล็งข้างหน้าเลยครับผม สมบัติของเจ้าของบ้านนะครับผมใส่ตามความเหมาะสม เอาองค์คล้องไว้ตรงนั้น โอ้โหมันไม่ต้องถ้าผู้หญิงแฟนที่ ครับผมไว้ตรงข้างเลยครับ ข้างนั่นแหละนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะจุติ ปฏิสนธิ กาโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นมะ อะจุติ ปฏิสนธิ กาโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นอะ อุจุติ ปฏิสนธิ กาโรโหติ สัมภโว จงมาบังเกิดเป็นอุ ครับแล้วก็ขึ้นศาลอากาขึ้นศาล ตาไว้ฝั่งนี้นะครับ ไว้ด้านในเลยครับ
ไว้ก้นห้องเลย
ตรงกลางเลยครับผม เพราะว่า
นี่ฝั่งนี้
ตรงไหนครับตรงช่องที่วางตรงกลางเลยครับ
เออ
โเทวินโทข้าพเจ้าขออัญเชิญท้าวสักกะองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าจอมโลกโรกาพร้อมเทพพยดาเจ้าทั่วทุกสถานที่มานแมนแดนสวรรค์ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึง16ห้องช่องชั้นฟ้าในแสนโกฏจักรวาลเมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนาสาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและมาเป็นประธานในพิธีข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญท้าวพิฆเนศวรพระวิษณุกรรมเพชรรูกันปัญญาสดและไก่สอน ข้าพเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาคุ้มครองและป้องกันทรัพยันตรายอย่าได้มากล้ำกลายในพิธีมงคลในครั้งนี้ด้วยว่าวันนี้ นายสายชนวิไลเลิศนางอสุมาวิไลเลิศพร้อมด้วยบริวารและบุตรหลานได้มีความกตัญญูตอบสนองต่อพระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่จึงตั้งศาลพระชัยมงคลและศาลเจ้าที่ขึ้นสองหลังดังข้าพเจ้าจะอ่านองค์การอัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายพระนารายณ์เป็นทิบดีพระอินทร์สวนผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศไกรเลิศล่าข้าขออภิวาทวันธัญบูชาอันหนึ่งพระอุมาควดีมีสีเฉลิมโลกขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหายอันหนึ่งพระเพลิงพระพายพระพรหมพระยมพระการท้าวจตุโรกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพารีเจ้าที่เจ้าทางพระสุริยะจันทร์เจ้าทั้ง12พระองค์อันทรงมเหสรข้าพเจ้าจะขอย่อกรขึ้นเหนือเสียนตางธูปเทียนภวราปรารถนาตามถวายมีข้าว ขอให้ดอกไม้ทุกดอกกีบกุหลาบทุกกีบกลับกลายเป็นเพชรเป็นทองกลับกลายเป็นโชคเป็นลาภกลับกลายเป็นสิ่งของที่มีค่ามหาศาลกลับกลายเป็นงานและเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายจนกินไม่ไหวใช้ไม่หมด ประพรมน้ำหอมได้เลย ลำดับต่อจากนี้ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระสยมบรมพรหมยานพระอินสวนพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้าท่านท้าวมาตุรีท่านท้าววรีวราช สหัสนายไตรตรึงอัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมีเราอมรินทร์อินทราสมเด็จพระแม่อุมาเทวี พระนางรัศมีพระนางสุรสวดีแล้วยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวาขอจงมาประชุมกันในวันนี้ ลำดับต่อจากนี้ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญองค์ประธานทั้ง
เป็นไรละพอดเอ้ ย ฮะ
พยศหรือเปล่า
หลาย ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญพระฤาษีชีไทยที่ได้บำเพ็ญพรตอยู่ตามเทือกเขาและทำให้กำหนดตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีกรยโกศฤาษีโพธิสัตว์ฤาษีโคดมฤาษีโคบุตรฤาษีนาวัวฤาษีตาไฟ จตุทิพยเนตรเกตโกมุต
พอแล้วไปแล้ว
สัตบุตรสัตวงศ์ทั่วกระทั่งพระฤาษีพิราพิรอดยอดตำรับและเพชรรูกันปัญญาสดและไกรสอนข้าพระเจ้าขออัญเชิญทั้ง108พระองค์ที่ทรงสิ่งสังวรทั้งหมดที่ทรงพจน์พรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพานต์เขาไกรราชสัตบงกฎขออัญเชิญท่านทั้งหมดเชิญเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรให้กับนายสายชนนางออนอุมาวิไลเลิศนายสายชนวิไลเลิศนางออนอุมาวิไลเลิศเจ้าของบ้านเลขที่
พอไปนอนที่
134/1 หมู่ 8 ขอจงสมปรารถนาตามที่ปู่ฤาษีเชิญมาเป็นองค์ประธานในวันนี้ขออัญเชิญองค์เทพ พระฤาษีผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหว มาไม่ทันต่อเหตุการณ์ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านให้ใช้ในการปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์สำรวมจิตย่อย่นหนทางมาเพื่อจะได้ให้ทันเวลาเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ขอให้ช่วยอวยพรเพิ่มบารมีผู้ที่อยู่ในที่นี้จงยกมือพนมนอบนบจบถึงหัวเพื่อจะได้รับยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป พระนมมืออธิษฐานใจปรารถนา สิ่งใดขอจงสมปรารถนาดังปู่ฤาษี108ทิพยญาณประทานพรณบัดนี้ ภูมิสมิงทิสาภาเถสันติภูมิมามหิธิกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ณ บัดนี้ข้าพระเจ้าจะอ่านโองการอัญเชิญพระชัยมงคลพระภูมิเจ้าที่ ซึ่งเจ้ากรุงธานีได้ประทานมา ขณะนี้พ่อปู่ชัยมงคลยังสถิตอยู่อย่างภูมิประเทศเขตธรณีสถาน หรืออยู่ณสถานแห่งใดก็ดี ด้วยว่าวันนี้ทั้งสองเจ้าของบ้าน ซึ่งมีนายสายชนวิไลเลิศ นางออนอุมาวิไลเลิศได้ตั้งศาลพระภูมิ และศาลเจ้าที่ขึ้นสองหลัง ขอจงมาปฏิบัติพระภูมิเทวาที่รักษาหน้าที่ข้าพเจ้าขออัญชุลีอัญเชิญมา สถิตประดิษฐานขึ้นสู่อยู่ยังศาลที่ตั้งหลังใหม่นี้ภูมิโมเทวาสารานิจตังจะอาราธนังกโรมิภูมิโมเทวาสารานิจตังจะอาราธนังกโรมิภูมิโมเทวา
ครบแล้วครบแล้ว เนี่ยยังไม่ครบเลย ตอนเช้า กับข้าวไม่ครบเลย กับข้าว
ดีนะมีโลกมันไม่มีโลกแย่เลย เอากลับก็แล้วไง เดี๋ยวเขาจับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะให้ว่าตามนะครับ อัคคี พาหูปุผัง สการะวันทนัง พรหมเมธพรหมัง อินตรังเทวนังอาจาริยะ เทวธรณีคงคานัง สัพพะเทวนังเทวตาอาคันตุกะ สาธุกังมุนิวะ ละวัจนังครูอาจาริยังนมัสการิยะ เทวโสถีพระวันตุเม สาธุอุกาสะ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนถวาย พร้อมทั้งเครื่องตั้ง มีบายสีเทพ บายสีครู อาหารหวานคาว พร้อมผลไม้นานาชนิด เพื่อสักการะวันทา องค์พรหม องค์อิน เทพพยดาทั้งหลาย ครูอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณี แม่พระคงคา ล้วนแล้วแต่เทพพยดาทั้งหลาย เทพพยดาที่ล่องหนสัญจรไปมา รุกขเทวา อารักขเทวา พฤกษเทวา อากาศเทวา พระฤาษีทั้ง108พระองค์ ที่อยู่ทั่วไป ข้าพเจ้าขอนมัสการ น้อมถวาย สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมทั้งพระพราและที่ประทับ ขอจงรับ เพื่อให้เกิด สิริมงคล สมบูรณ์พูนผล แด่ข้าพเจ้า ทั้งครอบครัวเรือน ขอให้มั่งคั่ง ไปด้วยเงินทอง ทรัพย์พัสดุ ขอให้เนืองนอง พร้อมทั้งยศถาขอให้เจริญวัฒนา ถาวรณบัดนี้ ขอให้อายุ จงยืนยงพร้อมพงเผ่า บริวาร บุตรหลานเหลนผู้จงรักภักดีปราศจาก สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร ไม่มาย่ำยีให้เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี มีบารมียิ่งยืนนาน ชัยมังคลังพระวันตุเม เอหิจงมา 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 อาหังวันทามิ สุภูโมเทวา จักขมามิหัง อัญชุรียัง ปูชนียสถัง ชัยมังคลัง โหตุสัพพทา จักขมามิทันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ที่ได้จัดสรรพากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพารี พระภูมิเจ้าที่ พระชัยมงคล ทั้งสองตายาย ตารวยยายดี ที่เป็นเจ้าที่ เร่งให้เกิดผล เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เร่งให้เกิดผล ได้จัดเครื่องบน ตั้งวางมากมาย พวกข้าพเจ้า น้อมเกล้าถวาย ผิดพลาดพลั้งใดๆ ขออภัยทั่วกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย เต็มใจจัดสรร ถวายเทพเทวัน ทุกท่านที่มา หัวหมูบายสี ที่ได้จัดหา เป็ดไก่ปูปลา กุ้งผ้าปลายำ ต้มแดงต้มขาว จัดเข้าอันดับ3มะพร้าวอ่อนกล้วยน้ำ มีตามต้องการ ผลไม้5อย่าง แต่ครั้งโบราณ ทุกสิ่งสำคัญ จัดสรรนำมา ทั้งขนมหวานมัน อันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่จาน หนุนเนื่องเฟื่องฟู เชิดชูสูงชัน
ชูสูงชัน
นมเนยเผือกมัน
นมเนยเผือกมัน
ครบการพิธี
ครบการพิธี
ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
ข้าพเจ้าขอเชิญ
ทวยเทพเทวา
ทวยเทพเทวา
พระชัยมงคล
พระชัยมงคล
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
สองตายาย
สองตายาย
ตารวยยายดี
ตารวยยายดี
ที่เป็นเจ้าที่
เป็นเจ้าที่
จงรับเครื่อง
จงรับเครื่อง
บำบวงสรวง
บำบวงสรวง
สังเวยนี้
สังเวยนี้
ด้วยความปิติยินดี
ด้วยความปิติยินดี
และอิ่มหนำสำราญด้วยเทิน
นำสำราญด้วยเถิด
และขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงประทานพร
จงประทานพร
ให้เกิดสิริมงคล
เกิดสิริ
เกิดโชคเกิดลาภ
เกิดโชคเกิดลาภ
เกิดความสมบูรณ์พูนผล
เกิดความสมบูรณ์พูนผล
ให้กับข้าพเจ้า
ให้กับข้าพเจ้า
ทั้งครอบครัวเรือน
ทั้งครอบครัวเรือน
ด้วยเทิน
ด้วยเถิด